สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Hero of Crown ตำนานมงกุฎศักดิ์สิทธิ์สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมแนวตั้งสไตล์ 3D Idle RPG นั่นเองท่านผู้ชมครับมาพร้อมกราฟิกสุดแสนน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับแล้วที่เราจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับสำหรับเกมนี้มีในส่วนของพลอยชมพูเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เราไปดูบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยครับผมทีนี้ท่านผู้ชมครับเมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับบอกเลยว่าเกมนี้แจกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นของรางวัลเวลาที่เรา on ในเกมนะครับก็จะมีไอเทมต่างๆให้เรารับอย่างเช่นเพชรแบบนี้นะครับนี่เราได้ไอเทมอีกแล้วนะครับรับแบบนี้ก็มีเนาะนี่ครับเห็นปะนอกจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวกิจกรรม login รายวันให้เราได้รับกันด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้ครับก็แจกเพชรกันอีกแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเกมเขาแจกเยอะจริงๆนะครับสายฟรีก็อยู่ได้สบายๆเลยนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับใครที่สนใจในส่วนของแพ็กเกจเติมเงินนะครับก็มีตัวนี้แนะนำเลยท่านผู้ชมครับก็สมมุติว่าเราเติมอันนี้นะครับเราจะได้ Hero Snow Queen ตรงนี้มาเลยนะครับที่เป็นตัวละคร 5 ดาวมาเนาะใครสนใจเติมเงินนะครับสามารถเติมผ่านหน้าเว็บได้เลยคุ้มกว่าแน่นอนเราจะได้เป็นคูปองมาใช้ในเกมนั่นเองท่านผู้ชมครับนี้นะครับเนี่ยเราได้คูปองมาใช้เนาะ นี่แล้วก็เติมแล้วนะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวฮีโร่แบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นของเกมนี้กันบ้างนะครับให้เรากดที่ผจญภัยกลางจอได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเมนูเริ่มท้าสู้แบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับช่วงแรกที่เราเข้ามานะครับตัวละครจะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวที่เราสามารถเอาลงสนามได้นะครับเราเล่นไปเรื่อยๆระบบจะทำการปลดล็อกให้เป็น5ตัวแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็จะมีรูปแบบฐานทัพด้วยนะครับหรือรูปแบบกองทัพเนาะนี่ครับเราสามารถ สลับได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบรูปแบบกองทัพหรือฐานทัพแบบไหนนั่นเองท่านผู้ชมครับนะนอกจากนี้นะครับคือเกมนี้ยังมีระบบแพ้ธาตุด้วยนะครับให้เราไปด้านซ้ายบนท่านผู้ชมครับตรงนี้เห็นปะก็จะมีการชนะธาตุแพ้ธาตุนะครับแล้วก็ธาตุที่ชนะนะครับมันจะบวก damage อีก 20% ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยครับ เรามีฮีโร่ตามที่เขากำหนดนะครับเราได้ status HP กับพลังโจมตีบวกเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับอย่างเช่นของผมจะบวกสีเขียว2อันเห็นไหมครับแล้วพอรวมกันนะครับมันจะมี status ตรงนี้บอกอยู่เห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีตัวละคร2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวถ้า5ตัวบวก 22% นะครับแล้วก็บวกพลังโจมตีอีก 16% นั่นเองท่านผู้ชมครับประมาณนี้ทีนี้จะเล่นก็กดเริ่มต่อสู้นะครับสำหรับระบบการต่อสู้ตรงนี้นะครับมันเป็นแนว idle นะครับระบบจะโจมตีให้อัตโนมัตินั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ตอนนี้มีคูณ1คูณ2อะไรแบบนี้นี่ครับหน้าโจมตีอัตโนมัติแบบนี้นี่ต้องบอกเลยว่า skill effect ต่างๆเกมนี้ทำได้อลังการจริงๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนว idle แบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่สู้กันเข้าไปเนาะ สบายๆนะครับ นอกจากนี้นะครับเกมนี้มีอะไรอีกนะ ก็คือเกมตัวนี้นะครับสำหรับแบบเราไม่อยากจะดูหน้านี้ใช่ไหมท่านผู้ชมครับ เราสามารถกดด้านขวาล่างนะครับออกชั่วคราวเนี่ยระบบกำลังต่อสู้กันอยู่ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ระบบสู้เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมี Dialog Box แจ้งตรงหน้าจอเลยนะครับ นี่ว่าเราชนะแล้วเห็นไหมเราได้ EXP เราได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับ ก็คือค่อนข้างสะดวกสบายและเป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะคือเราไม่ต้องค้างหน้าจอการต่อสู้ไว้ แล้วนอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเล่นนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะก็จะมีในส่วนของตัวระบบที่ออฟไลน์แล้วเราได้ในส่วนของตัว XP หรือได้เลเวลด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ระบบที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับเวลาที่เราเข้าไปเล่นแล้วแบบเราอยากไปทำอย่างอื่นนะครับเราก็สามารถทำได้เนาะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับก่อนหน้านี้ผมทำแค่ออกมาที่หน้าจอแล้วรอใช่ไหมครับทีนี้เราลองต่อสู้นะครับแล้วเราออกมา แล้วทีนี้เราไปที่นอกเมืองตรงนี้นะครับนอกเมืองตรงนี้จะมี arena อยู่ arena ตรงนี้ท่านผู้ชมครับปล่อยต่อสู้ นะครับแล้วก็ออกมา ทีนี้เราก็แค่รอนะครับเวลา ระบบนะครับทำการต่อสู้สำเร็จหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับก็คือเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมี Dialog Box เด้งกลางจอตรงนี้นะครับนี่ครับ arena เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ของรางวัลตรงนี้แล้วเป็นแต้มมาเห็นปะนี่ครับอันนี้ก็ชนะแล้ว คือมันเป็นระบบที่สะดวกสบายมากแล้วผมโคตรจะชอบระบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ คือมันสามารถไปปล่อยบอทตรงนี้ มาปล่อยบอทตรงนี้นะครับ พร้อมๆกันไปเลยนะครับทำให้เลเวลของเราขึ้นได้แบบ easy มากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้สะดวกสบายในการเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับแฟนๆแนว Idle นั่นเองท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูระบบอื่นๆภายในเกมอีกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะต่อมาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาไปดูกาชาปองกันดีกว่านะครับมาที่เกณฑ์ฮีโร่เลยนะครับ อย่างแรกเรามาที่หน้าหลักก่อนนะครับ แล้วก็มาตรงนี้เกณฑ์ฮีโร่นั่นเองท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มในส่วนของตัวฮีโร่กันเลยนะครับฮีโร่จะมีด้วยกัน 2 ระดับด้วยกันนะครับ ก็คือมีฮีโร่ทั่วไปแล้วก็ฮีโร่ขั้นสูง ในคลิปนี้เราจะสุ่มในส่วนของตัวฮีโร่ขั้นสูงนั่นเองท่านผู้ชมครับ ลองดูกันเลยนะครับ กดไปปุ๊บ มาครับ ปุ๊บปุ๊บนี่ครับ โอ้สีทองมาท่านผู้ชมครับ
Just as partner.
แล้วก็สีม่วงมาคือ 5 ดาวออกครั้งแรกเลยเหรอ โอ้ my god นี่ นี่ครับ แล้วก็สีม่วงมาครับ
<laughs>
นี่
I, the
มาครับนี่ครับสีม่วง อันนี้ก็จะเป็นพวกสีดาวนะสำหรับสีม่วงนั่นเองนะผู้ชมครับ ถ้าเราได้ตัวละครซ้ำนะครับเอาไปอัปเกรดได้ด้วยเนาะเดี๋ยวพาไปดูตอนที่เราอัปเกรดนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาจัดกันต่อเลยท่านผู้ชมครับ ฟึบ โอ้สีทองอีกแล้ว ท่านผู้ชม ขอตัวผู้หญิงตัวผู้หญิง ผิดหวังนะครับ <laughs> ผิดหวังหรือเปล่า มาครับโอ้โห มาเต็มๆเลยนะครับเต็มๆเลย จัดไปอีกท่านผู้ชมครับอย่าให้เสียนะสำหรับตรงนี้ ฟึบโอ้สีทองอีกแล้ว เฮ้ยคือ5ดาวออกแบบเวอร์มากเลย <laughs> ออกแบบเวอร์วังมากเลยท่านผู้ชม เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย เกิน
Don't talk anymore.
เฮ้ยอยากได้ตัวผู้หญิงอยากได้ตัวผู้หญิงครับผมตัวผู้หญิง นี่ไงแบบนี้คือดีครับท่านผู้ชม แต่เป็นสีดาวเนาะ5ดาวผู้หญิงหน่อยดิ5ดาวผู้หญิงหน่อยดิ มาไหมโอ้โหเซ็งว่ะท่านผู้ชม มันไม่ใช่อะเนาะ <laughs> เปิดอีกครับฟึบอู้ คือสีทองมาดีแบบเวอร์ๆท่านผู้ชมสีทองคือ5ดาวนะสีม่วงคือ4ดาวท่านผู้ชมครับ ลุ้นครับลุ้นครับ ฟึบ
Justice partner.
นี่
Show up, please.
มาแบบนี้ดีมากท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวจัดไปอีกอย่าให้เสียนะอีกสัก1แพ็คเนาะ ฟึบสีทองมาอีกแล้วคือดีมากๆเลยนะเดี๋ยวผมกดเร็วๆแล้วกันอันนี้ นี่ครับ
Shatter.
เอ้ยมันต้องแบบนี้ท่านผู้ชมครับอันนี้คือตัวละครที่ดีมากนะครับคือเป็นตัวผู้หญิงคือดีหมดนะสำหรับผม <laughs> อย่างอื่นค่อยว่ากัน <laughs> เนี่ยตอบโจทย์ อันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครนี่ตัวดีนะครับตัวผู้ชายไม่ค่อยดีนะเอาอีกสักทีนึงแล้วกันไหนๆก็ได้ตัวละครผู้หญิงแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ฟึบ
Fight or die, but never surrender.
นี่ผู้หญิงก็โอเคนะครับมาเป็นหมัดตอนแรกคิดว่าเป็นตัวละครผู้ชายโอ้ใช้ได้นะท่านผู้ชม เฮ้ยขึ้นเรทดีมากเลยนะ สำหรับตัวนี้เนาะ แต่ทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาไปดูส่วนอื่นๆเพิ่มเติมมาดีกว่านะครับอย่างเช่นตัวฮีโร่นะครับเราสามารถทำอะไรกับฮีโร่ได้บ้างนะครับเพื่อพัฒนาฮีโร่ให้เราเก่งนะครับก็เราเริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลยท่านผู้ชมครับ เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่า นี่ครับนี่ Snow Queen นั่นเองท่านผู้ชม นี่
Darkness is my
อย่างแรกเราทำการอัปเกรดก่อนเนาะเนี่ยครับเราอัปเกรดไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้ให้เลเวลตันหรือว่าอัพไปจนกว่าที่เรามีทรัพยากรเพียงพอเนาะเพื่อที่ตัวละครเราจะได้โหดขึ้นแล้วก็เทพขึ้นนั่นเองท่านผู้ชม นี่ อัพไปอัพไปมีของก็ใส่ให้หมดนะครับ ใส่ให้หมด เอาไปครับเลเวล50กว่าแล้ว จัดเข้าไป ของหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ปล่อยไปเท่านี้เนาะต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของตัวนี้ด้วยนะครับการติดตั้ง นี่ติดตั้งอาวุธนะครับระบบสะดวกมากนะครับกดติดตั้งปุ๊บเดียวเรียบร้อยนะครับไอเทมมาหมดเลย <laughs> แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเหมือนการวิวัฒนาการนะครับจากไอเทม1ดาวเป็น2ดาวแล้วก็พัฒนาในส่วนของสีด้วยนะครับ นี่ครับ นะ มันพัฒนาได้แค่นี้นะครับคือณตอนนี้ผมมีอุปกรณ์ให้มันพัฒนาแค่นี้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นอัพดาวเนาะอัพดาวก็จะมีฮีโร่นะครับเงื่อนไขตรงนี้นะผู้ชมครับมันจะมีบอกอยู่นะสำหรับเราอยากจะได้เป็นดาวแดงนะอยากโหดกว่านี้นะ ก็ต้องใช้ตัวฮีโร่2ตัวตัวนี้นะครับแล้วก็3ตัวที่เขาให้เราเลือกมานั่นเองผู้ชมครับถึงสามารถอัพได้เนาะ ดู skin ดีกว่า นี่ครับมี2 skin เนาะเอ้ Snow Queen
I
เอาเรื่องเหมือนกันนะ
Arna.
นอกจากนี้นะครับยังมีจุดที่เราสามารถเพิ่มความสามารถให้โหดขึ้นไปอีกนะครับวิหารแสงดาวนะผู้ชมครับเรามาดูกันเนาะสำหรับการรับพลังนะครับตัวนี้ไปเลยนะครับ Snow Queen ฟึบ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 อัพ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 นี่ครับ นี่ก็คือโบนัสตัวนี้จะได้ ฮีโร่ทั้งหมดเลยนะยิ่งเราอัพ status สูง เนี่ยครับ พลังรบของทีมเราก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับวิหารแสงดาว มีสะท้อนอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะค่อยๆเปิดนะครับเลเวลที่สูงไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวทีนี้เราเอาฮีโร่ที่เราได้มาใหม่ลงทีมนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยนะ นี่ครับ ประมาณนี้ เอาไว้หน้าเลยลองกดเริ่มดูนะครับเดี๋ยวเราดู skill การโจมตีของ Snow Queen โอ้ เอาเรื่องนะครับนี่ตัวอวย <laughs> เราอวย <laughs> อลังการงานสร้างจริงๆนะผู้ชมครับ ชนะเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหสุดยอดไปเลย วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่สนใจเกม Idle สุดน่ารักแบบนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ